ใครอยากจะพบใครอยากจะฟังใครอยากจะชมแล้วขอเสียงหน่อย เอาละครับเชิญพบกับการแสดงชุดต่อไป ร้องเพลงประกอบการเต้นเชิญครับ
ลองมองดูไหม มองตรงมาที่ตรงนี้ ลองมองดูเห็นตัวจริงของฉัน อาจไม่ได้พิเศษเหมือนที่ใครบอกได้ แต่ฉันก็เหมือนกับคนทั่วไป มีใจเล็กๆเป็นอยู่ข้างใน ใจดวงเล็กๆก็เหมือนคนในใจที่ไม่ยอม สูญเสียความเชื่อไป ทุกคนมีพลังพิเศษที่อาจกำลังหลากหลาย ไหล เชื่อมันไว้เสมอ ทั้งฉันและเธอ คนที่แสนพิเศษรู้ไหม ใครก็มี พลังที่ซ่อนอยู่ต่างกันไป เธอลองเชื่อสิ่งที่เธอคิดขอแค่มั่นใจ ใจหัวใจเธอ ลองมองดูไหม มองไปในใจเธอ เธอเองก็พิเศษในหัวใจ คนเราไม่เหมือนกันยังหมดเรื่องของไป ขอให้เชื่อในสิ่งที่เป็น เชื่อใจเล็กๆเป็นอยู่ข้างใน ใจดวงเล็กๆก็มี เธอรู้ไหมเชื่อใจที่ไม่ยอม สูญเสียความเชื่อไป ทุกคนมีพลังพิเศษที่อาจกำลังหลั่งไหล หลั่งไหล มันไว้เสมอ ตั้งใจและเธอ ทุกคนที่แสนพิเศษรู้ไหม ใครก็มี พลังที่ซ่อนอยู่ต่างกัน มั่นใจ เชื่อในสิ่งที่ตั้งใจ สักวันเธอจะพบความหมาย และเธอ ไม่ยอมพ่ายแพ้ เอาชนะ ความอ่อนแอ เชื่อหัวใจตัวเองเอาไว้ ไม่ว่าอย่างไร เชื่อไว้เสมอ ฉันฉันจะเจอ เป็นคนที่แสนวิเศษรู้ไหม ไม่ว่าใครก็มี พลังที่ซ่อนอยู่ต่างกันไป เชื่อสิ่งที่เธอคิดขอให้มั่นใจ หัวใจหัวใจ